ข้อห้ามในการแขวนพระสิ่งสำคัญที่ควรศึกษา ข่าวคนที่ถูกยิงถูกแทงถูกตีจนตายทั้งที่มีพระเต็มคอตะกรุดเต็มเอวพบเห็นได้บ่อยครั้งเป็นเหตุให้คนที่มีศรัทธาในของขลังเริ่มคลอนแคลงที่ไม่ศรัทธาอยู่แล้วก็หยิบยกมาโจมตีว่าไม่เห็นวิเศษดังคำคุยแล้วเป็นเพราะเหตุอะไรจะมีสักกี่คนที่คิดจะเจาะลึกลงไปในเบื้องหลังของสาเหตุว่าทำไมวัตถุมงคลเหล่านั้นจึงไร้ประสิทธิภาพคิดแบบตื้นๆก็ต้องบอกว่าของขลังเหล่านั้นไม่ขลังจริงคิดให้ลึกลงไปอีกก็ต้องบอกว่าของนั้นเคยขลังแต่ต้องมาเสื่อมเพราะใครคนนั้นถ้าคิดแบบนี้ก็อาจจะมาจากกรรมซึ่งกรรมแปลว่าการกระทำ ซึ่งมีทั้งกรรมดีและกรรมชั่วฉะนั้นวันนี้เราจะมาดูข้อห้ามสำคัญที่ไม่ควรทำเวลาแขวนพระ 1. อย่าแขวนพระในการกระทำความชั่วทุกชนิด เพราะพระท่านจะไม่คุ้มครองหรือให้คุณกับคนที่กระทำความชั่วโดยเด็ดขาด เพราะท่านจะไม่ส่งเสริมหรือสนับสนุนให้คนทำความชั่ว 2. อย่าวางพระในที่ไม่สมควรเช่น ในห้องน้ำในชั้นใต้บันได ห้องใต้บันไดหรือวางในลักษณะที่ไม่แสดงถึงการเคารพเป็นต้น 3. อย่าแขวนพระไปในสถานที่ที่ไม่สมควร เช่นซ่องอาบอบนวดบ่อนการพนันร้านเหล้าหากจะกินเหล้าควรถอดท่านออกจากคอเสียก่อนในบางแห่งจะมีการทำคุณไสยไว้เช่นเอาของต่ำผ้าอนามัยแขวนไว้ที่ประตูหน้าต่าง เวลาเดินเข้าไปก็จะพบความอัปมงคลอย่างเช่นบ่อนการพนันเขาทำไว้เพื่อไม่ให้เรามีโชคลาภหรือหลอกเงินเราได้ง่ายๆ 4. เมื่อจะทำกิจกรรมทางเพศใดๆต้องเชิญท่านออกจากคอเสียก่อนรวมถึงแหวนพระหรือวัตถุมงคลทุกชนิด 5. อย่าดูถูกพุทธคุณของพระเครื่องเป็นอันขาดอย่าฝ่าฝืนคำสั่งของครูบาอาจารย์ที่ท่านมีข้อห้ามไว้ในแต่ละท่านจะไม่เหมือนกันถ้าไม่เชื่อไม่ศรัทธาแนะนำว่าอย่าใส่เลยเพราะไม่มีประโยชน์อันใดเหมือนเอาหินเอาโลหะมาแขวนคอเล่น 6. ถ้ามีเหตุอันใดที่ไม่เคยทราบมาก่อนหรือมีความจำเป็นพลั้งเผลอในข้อห้ามต่างๆให้ทำการขอขมาพระรัตนตรัยใหม่จะสวดเป็นภาษาบาลีหรือภาษาธรรมดาก็ได้ขึ้นอยู่ว่าใจเรารู้สึกผิดหรือต้องการขอขมาแค่ไหนและตั้งใจบูชาอาราธนาพระพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณให้ท่านปกป้องคุ้มครองรักษาใหม่อะไรที่ผิดพลาดพลาดพลั้งไปแล้วจำไว้เป็นบทเรียนแล้วก็ไม่ทำอีก 7. ขอให้พึงระลึกไว้ว่าพระเครื่องที่ผ่านการปลุกเสกโดยอาศัยอำนาจพุทธบารมีเป็นที่ตั้งไม่มีวันเสื่อมแต่ที่เกิดเหตุไม่ดีต่างๆกับผู้แขวนนั้นส่วนใหญ่เกิดเนื่องจากเวรกรรม ตัดรอนและประจวบกับในขณะนั้นศีลบกพร่องและกำลังตกใจอยู่ในอกุศลมากกว่าจึงพึงระวังความชั่วหมั่นทำบุญกุศลให้มากพระท่านจะได้คุ้มครอง